ลองจินตนาการว่าคุณอยู่บนชายหาดในประเทศไทย ทะเลที่สงบ จู่ๆก็เริ่มลดระดับลงน้ำทะเลลงอย่างรวดเร็วเป็นสิบๆ เมตร หินสมอเรือปรากฏขึ้นปลาบางตัวยังอยู่บนทราย ถ้าคุณเห็นสิ่งนี้อย่าคิดอย่าถ่ายรูป อย่ามัวดูแค่หันหลังกลับ แล้วเดินให้ไกลที่สุดจากชายหาดทางที่ดีคือ ขึ้นเนินหรือไปตึกสูง 5 ชั้นห้ามใช้ลิฟต์ ทุกวินาทีมีค่า ใครที่เริ่มวิ่งทันทีจะรอดชีวิต หลายคนได้ยินเสียงแปลกๆก่อนคลื่นมา เหมือนเครื่องบินบินต่ำมาก หรือเหมือนรถไฟขบวนใหญ่กำลังวิ่งผ่านนี่ ไม่ใช่เสียงน้ำ นี่คือเสียงของหายนะ ถ้าคุณได้ยินเสียงแบบนี้ อย่าพยายามทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร แค่พาคนใกล้ตัวทุกคน แล้วรีบหนีไป ไม่ใช่ย้อนกลับ ไม่ใช่เลียบชายฝั่ง แต่ออกห่างจากมันขึ้นที่สูง ให้ไกลจากน้ำ อย่าหันหลังกลับจนกว่าจะปลอดภัย สึนามิไม่ใช่คลื่นแบบในหนัง มันคือน้ำที่ยกตัวสูงมหาศาล เหมือนทะเลทั้งผืน จะเคลื่อนเข้าสู่เมือง ทุกอย่างมาพร้อมความขุ่นมัว มีขยะเรือต้นไม้ มันไม่ได้โถมจากด้านบน แต่มันพุ่งเข้าใส่และบดขยี้ คุณว่ายน้ำที่นี่ไม่ได้หรอก ก้อนหินเศษซาก แรงปะทะ คุณยืนอยู่ไม่ได้แน่ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ คือ อย่าไปอยู่ตรงนั้น ตอนที่มัน หากคุณอยู่ในเมืองริมน้ำและเห็นว่ามีอะไรผิดปกติ ให้วิ่งหนีไป อย่าวิ่งไปที่รถ อย่าคว้าโทรศัพท์ หรือกระเป๋าสตางค์ ให้วิ่งขึ้นไปที่สูงขึ้นบันไดตามถนน หรือตามป้ายบอกทางโรงแรม มักมีลูกศร บอกทางควรจำไว้ตั้งแต่ตอนเช็คอิน ลิฟต์อาจค้างได้ รถอาจติดขัดขาของคุณ คือวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชีวิตรอด ยิ่งคุณอยู่สูงเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสรอดมากขึ้นเท่านั้น สึนามิไม่ค่อยมาโดยไม่มีสัญญาณเตือน อาจมีเสียงไซเรน อาจมีการประกาศหรือแค่น้ำทะเลผิดปกติ สิ่งสำคัญคือ อย่าลังเล อย่าถ่ายรูป อย่าถามอินเทอร์เน็ต อย่าอาจงวิ่งหนี คนมักตาย เพราะเสียเวลา ไม่ใช่เพราะไม่รู้ เอาตัวรอด และช่วยผู้อื่น อย่าทำตัวเป็นฮีโร่ แค่ระวังตัวก็พอ มีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่ง คือ สัตว์มักจะรับรู้สึนามิได้เร็วกว่าคน นกจะบินขึ้นสูง สุนัขจะกังวล ปลาจะว่ายอย่างผิดปกติ นี่ไม่ใช่เรื่องวิเศษ แต่เป็นเพราะพวกมันรับรู้แรงสั่นสะเทือนที่เราไม่ทันสังเกต ดังนั้น หากสุนัขหรือนกรอบตัวเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆ นั่นคือสัญญาณให้อพยพทันที ไม่ต้องรอช้า ในทะเลเปิด แทบมองไม่เห็นสึนามิ คลื่นอาจสูงแค่เมตรเดียว แต่มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเครื่องบินสูงถึง 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอถึงชายฝั่งมันจะชะลอบีบอัด แล้วสูงขึ้นเหมือนพลังทั้งหมดของมหาสมุทรถูกบีบอัดลงมาในพื้นที่แคบๆ น้ำไม่ได้ซัดสาด แต่มันดัน มันพัดพาทุกสิ่งไป นี่ไม่ใช่คลื่น แต่มันคือมหาสมุทรที่เคลื่อนที่ ดูเหมือนว่ามีเวลาน้ำกำลังขึ้นช้าๆ แต่นี่เป็นภาพลวงตาใน 20 วินาที มันอาจสูงถึงเอว และหลังจากนั้นก็จบ คุณเดินไม่ได้แล้ว คุณจะถูกพัดไปปี 2547 ที่ไทย คลื่นสูงถึง 10 เมตร ผู้คนวิ่งไปโรงแรมไม่ทันด้วยซ้ำ คุณไม่มีเวลาคิด ยิ่งคุณเริ่มเคลื่อนไหวเร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นเท่านั้น น้ำเองก็อันตราย แต่มันมีทุกสิ่งที่ไหลมาตามทาง ทั้งโลหะ แก้ว เรือ ตู้เย็น ทุกอย่างลอยหมุนเคว้งคว้างพุ่งชน พอระดับน้ำลด มันก็จะดูดกลับลงไปสู่หลุมสู่แม่น้ำใต้สะพาน ลงไปด้านล่าง ดังนั้นจงอยู่ห่างจากที่ต่ำ คลอง ลานจอดรถ หากอยู่ในอาคาร ให้อยู่ห่างจากหน้าต่างและเฟอร์นิเจอร์หนักๆ คลื่นยักษ์สึนามิมักจะไม่มาแค่ลูกเดียวเท่านั้น คลื่นลูกแรกนั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น 10 20 หรือแม้กระทั่ง 40 นาที ต่อมาคลื่นอีกลูกอาจมาถึง บางครั้งมันอาจจะรุนแรงกว่าลูกแรก น้ำจะสกปรกมาก มีทั้งน้ำมัน สิ่งปฏิกูล สารพัดปะปนอยู่ ไฟไหม้ สายไฟขาด เกิดความวุ่นวายขึ้น และหากคุณอยู่บนที่สูงแล้ว อย่าเพิ่งรีบลงมา จงรอคอยต่อไปอย่างใจเย็นดีกว่า นานขึ้นอีก 1 ชั่วโมง แทนที่จะรีบออกไปถูกคลื่นลูกที่สองซัด ผู้คนที่รอดชีวิตในปี 2004 ต่างพูดคล้ายกันว่า วิ่งหนีทันที ไม่หันหลังกลับ ไม่พยายามช่วยสิ่งของ บางคนปีนขึ้นเนินใกล้วัด บางคนขึ้นไปบนดาดฟ้าโรงแรม บางคนพาเด็กๆ ไปด้วย รวมถึงเด็กคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติ พวกเขาทุกคนตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แค่นั้นเอง รีบทำ ถ้าเราจะตาย ถ้าขึ้นที่สูงก็มีโอกาสรอด หลังคลื่นถาโถมคือหายนะแท้จริง บางคนมีแผลจากเศษแก้ว บางคนขาหัก มีคนสำลักน้ำสกปรก บางคนก็เป็นหวัด เพราะนอนในเสื้อผ้าเปียก ไม่มีร้านยา ไม่มีไฟฟ้า หมอก็น้อย ทุกอย่างแย่มาก สิ่งสำคัญคือ ห้ามเลือด ให้ความอบอุ่น ล้างแผล และอย่าดื่มน้ำที่ท่วมขัง ดื่มเฉพาะน้ำสะอาดเท่านั้น นี่คือเรื่องของการเอาชีวิตรอดในชั่วโมงแรก หลังเหตุสิ่งที่ยากที่สุดคือ การตามหาคน บางคนติดอยู่ใต้ซาก บางคนไปถึงเมืองใกล้เคียง แล้วบางคนติดต่อไม่ได้อาสาสมัครกู้ภัย โดรน สุนัขทุกคน ช่วยกันค้นหา ทำรายชื่อ ตามโรงเรียน และวัดตั้งจุดนัดพบ ทั้งหมดนี้สำคัญมาก เพราะช่วงแรกเกิดความวุ่นวาย การดำเนินการง่ายๆ จะชี้ขาดว่าพบคนรอดชีวิตได้กี่คน สึนามิไม่ใช่แค่เรื่องของชีวิต แต่ยังรวมถึงเรื่องของภูมิภาคทั้งหมดด้วย ชายหาดก็จะว่างเปล่า ชาวประมงสูญเสียเรือของพวกเขาโรงแรม ถูกทำลายเสียหายการท่องเที่ยว หยุดชะงักนานหลายเดือนหรือเป็นปี ผู้คนตกงานเป็นจำนวนมาก ธุรกิจไร้ลูกค้า ทุกสิ่งจะฟื้นตัวได้ช้าและยากลำบาก ดังนั้นการป้องกันสึนามิจึงเกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับทรัพยากรสำรอง และความยั่งยืนหลังภัยพิบัติ หลังภัยพิบัติครั้งนั้นที่คนตายกว่า 230,000 คน ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปในไทย มีไซเรนป้าย และการซ้อมในโรงเรียนผู้คนถูกสอนว่าควรหนีไปไหนและทำอะไร แต่ถึงอย่างไร เวลาก็คือตัวตัดสิน แม้มีสัญญาณมีระบบ แต่ถ้าไม่ไปเมื่อถึงเวลาทุกอย่างก็เปล่าประโยชน์ ระบบสามารถเตือนได้ แต่จะรอดได้ก็ด้วยตัวคุณเองเท่านั้น วันนี้มีทุ่นอยู่ในมหาสมุทร มันตรวจจับการเปลี่ยนแปลงตามชายฝั่ง มีสถานีทั้งหมดเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเดียว ส่งสัญญาณได้ในนาทีเดียว โทรศัพท์วิทยุจอในร้านกาแฟ ทุกอย่างจะทำงาน แต่เทคโนโลยีเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น บางครั้งก็ล่าช้า บางครั้งก็ขัดข้องสิ่งสำคัญที่สุด คือ คนต้องรู้ว่าจะทำอย่างไร และทำทันที ตอนนี้เมืองชายฝั่งของไทยมีไซเรน และแผนที่เส้นทางอยู่ ในโรงแรม มีแผนอพยพที่ชายหาด มีป้ายบอกทางมีการฝึกซ้อมกันอยู่ และทั้งหมดนี้ใช้งานได้จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะผ่อนคลายได้ เพราะในช่วงเวลาวิกฤต คุณคือคนตัดสินใจ คุณจะลุกขึ้น และไปได้ทันเวลาไหม คุณจำทางขึ้นที่สูงได้หรือยัง คุณพร้อมที่จะก้าวไปโดยไม่ต้องรอคำสั่งหรือไม่ ถ้าได้ยินเสียงไซเรนเห็นน้ำทะเลหรือรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน อย่าคิดมาก ลุกขึ้นแล้วไปอย่าเช็คโซเชียลมีเดีย อย่าถามแผนกต้อนรับ แค่ขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ช่วยเด็กๆอย่าหยิบของที่ไม่จำเป็นอยู่ ให้ห่างจากน้ำสะพาน และพื้นที่ต่ำรอสัญญาณสิ้นสุด แล้วค่อยกลับมา และที่สำคัญจำไว้ว่า คลื่นมักจะเร็วกว่าที่คิดเสมอ ถ้าเรื่องนี้น่าสนใจ โปรดติดตามช่องของเรา เรานำเสนอทุกอย่างสั้นๆ และตรงประเด็น ลาไปก่อนนะ